ผลกระทบจากโควิด -19 กันบ้างนะครับ โดยทางนักธุรกิจจากประเทศไต้หวันได้มีการจัดกิจกรรมน้ำใจจากแดนไกลสู้ภัยโควิด -19 มีการมอบเครื่องอุปโภคและบริโภคให้แก่ผู้ยากไร้ในเขตเทศบาลตำบลหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ นายจำรูญเร่งถนอมทรัพย์นายกเทศมนตรีตำบลหางดงนำประชาชนในพื้นที่กว่า 250 คน ประกอบด้วยผู้ยากไร้ผู้พิการและตัวแทนผู้ป่วยติดเตียงนะครับและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่ไม่เข้าข่ายความช่วยเหลือจากมาตรการของรัฐบาล เข้ารับถุงเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้ง น้ำตาลทรายน้ำมันพืชและน้ำปลาจากนักธุรกิจชาวไต้หวัน ซึ่งประกอบด้วยนายหลินเซียนจุง นายเทไข่ชุง และนางหลีอ้าย และนายจิรวัฒน์จ้อยกลิ่น ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จในจังหวัดเชียงใหม่ และได้เห็นความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงได้จัดกิจกรรมมอบสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังได้มอบเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือไว้ให้กับเทศบาลตำบลหางดงนำมาใช้บริการประชาชน และมีแผนที่จะมอบหน้ากากอนามัยจำนวน 3,000 ชิ้นให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหางดง ประชาคมสร้างสรรค์ไว้ใช้เมื่อถึงเวลาที่เปิดเทอมอีกด้วยครับ